พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงฝันว่า มีโคตัวผู้เหมือนดอกอัญชันสี่ตัว ต่างคิดจะชนกัน ก็พากันวิ่งมาสู่ท้องพระลานหลวงจากทิศทั้งสี่ ฝูงชนต่างรอดู โคทั้งสี่ก็ส่งเสียงคำรามรั่น แต่แล้วก็ถอยออกไปไม่ชนกัน พระพุทธเจ้าทรงทำนายว่าในอนาคตในช่วงศาสนาของพระองค์ เมื่อโลกหมุนไปถึงจุดเสื่อมลง มนุษย์ไม่ตั้งอยู่ในศีลในธรรม ฝนฟ้าจะแรง ทุกพิกภัยต่างๆจะเกิดขึ้น คล้ายฝนที่ตั้งเขาจะมีฝน มีเสียงคำรามกระหึ่ม แต่แล้วก็ไม่ตกต้อง กลับเลยหายไป เหมือนดังโคที่ตั้งท่าจะชนกัน แต่กลับไม่ชนกันเป็นฉันนั้น พุทธะท่านพยากรณ์ไว้เช่นนี้